มีครอบครัวยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง ตรงนี้ท่านทั้งหลายพากันฟัง ครอบครัวนั้นจนมากสองผัวเมียหาฟืน หาฟืนมาขายพอได้ซื้ออาหารกิน ไปวันๆ แล้วไปเห็นคนเขาทำบุญคนดีๆเขามีเงินเขามาทำบุญได้อาหารดีๆอย่างนี้ สองผัวเมียมาจากตัดฟืนเหนื่อยๆ บังเอิญเกิดกุศลจิตเกิดขึ้นมาท่ามกลางความเหนื่อย ผัวก็ปรารภกับเมียว่านี่เธอ เราสองคนผัวเมียในชาตินี้ทั้งชาติคงจะต้องทุกข์ยากลำบากไปจนตาย เมียก็เลยสอนขึ้นมาพี่เอ้ยเราไม่ได้ทำบุญ เราไม่เคยมีอะไรได้ทำบุญกับเขาเลยแม้แต่ชีวิตนี้เราก็ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาไม่เคยทำบุญเพราะเรายากจนเราจนเพราะเราไม่ได้ทำบุญนี่แหละพี่เอ้ย ตอนนี้กุศลจิตมันจะเกิดขึ้นมาไม่เลือกเวลา ผัวก็เลยว่าเอาอย่างนี้นะสองคนเรา เรายากจนเนี่ยเราไปทำบุญซะ ทำไปเท่าที่กำลังสติปัญญาเราไม่มีอะไรก็ทำ เมียก็เลยบอกว่าเราจะทำทุกวันเป็นเป็นเป็นนิจทาน เหมือนคนอื่นคนเล่าคนรวยเขาไม่ได้ดอกพี่เอ้ย เราไปทำปักปักขิพัตตัง คือในวันปักวันสุดท้ายวันวันแรม เดือนดับและวันเพ็ญข้างขึ้น ว่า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 ภาษาเฮาว่า วันเพ็ญเทือหนึ่งเดือนดับเทือหนึ่งเฮาไปทำ ไปจังหันน้ำเพลินนอเท่านอสองพ่อเมียคุยกัน เอออาหารเราไม่ปานี่หาได้เท่านี้ก็เอา ส่วนผัวก็ใจร้อนขึ้นมา อย่าไปรอวันพระเลย คิดได้วันนี้ไปทำซะพรุ่งนี้ไปทำนะ แล้วต่อไปเราจึงค่อยทำวันพระพรุ่งนี้ไปทำเมียก็ไป พระมีเยอะบ้านนั้นคนทำบุญพวกเศรษฐีพวกมีเงินก็ไปทำบุญมากๆมาจากในเมือง มาทำบุญคนบ้านนอกก็ไปไปทำด้วย ทีนี้เมียสองผัวเมียนี่เอาอาหารตามตามมีตามเกิดของคนทุกคนยาก ก็ไปทำบุญกับเขา ไปทำปรากฏว่าอาหารเต็มอยู่ในโต๊ะมันจะอาหารดีๆอาหารคนรวย แต่อาหารคนจนก็ไปวางแมะไว้กับชาวบ้านนั่นแหละเหมือนกับพวกเรานี่แหละ พระท่านก็มาเลือกเอาเลือกเอา ตักใส่บาตรท่าน เหมือนกับพวกเราไปเลือกเลือกอาหารอยู่ในโต๊ะนี่แหละแล้วบางคนก็จะเลือกเอาแต่อันดีๆของเศรษฐีอันปานีตแต่ของคนจนไม่อยากจะเลี้ยวแลก็มี นี่พวกทักพวกทักขิเนยยะบุคคลฟังให้ดีนะจะได้บาปหรือจะได้บุญ ทีนี้มีพระองค์หนึ่ง คว้าตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจับของคนจนนั่นแต่มันจับติดมือมา มองหน้ามองไปมองมาก็เห็นว่าเอ๊ะไหนๆมันก็ติดมาแล้วก็เอาใส่ในบาตร แต่เวลาจะฉันจริงๆท่านก็เอาออก เอาออกและมีสุนัขตัวหนึ่งอยู่ข้างๆท่านก็เอาให้สุนัขกิน นางคนยาก นางคนยากคนนั้น แกมองดูด้วยความเศร้า น้ำตาไหลอาบหน้ากลับบ้าน ก็ไปหาผัว ผัวเห็นเมียร้องไห้มาอะไรไปทำบุญแทนที่จะยิ้มร้องห่มร้องไห้มาทำไม พี่เอ้ยพระไม่กินของเรา พระรับแล้วก็ โยนของเราให้หมากินว่าอย่างนี้ ว่าอย่างนี้โยนของเราให้หมากิน เราไม่น่าจะได้บุญดอก ผัวก็เป็นคนมีปัญญาก็ปลอบใจเมีย เราไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับพระ นี่คุณเธอ เราไม่มีอำนาจจะไปบังคับพระให้กินของเรา เราไม่มีอำนาจใดที่จะไปบังคับพ่อขาวแม่ขาว ให้ให้กินอาหารของเราเพราะว่าของเรามันไม่อร่อยเราจะทำอย่างไรพี่เอ้ยน้องเอ้ย วันใดวันหนึ่งท่านก็อาจจะกินของเราเราได้บุญแล้วล่ะ ทุกคน ต่างก็หันหน้าเขาปรึกษากันผัวให้กำลังใจเมียเมียก็บรรเทาความโศกเศร้าลงหน่อยหนึ่ง แล้วจะทำอย่างไรพระจึงจะฉันของเรา เรามีแต่ของไม่ดี ผัวก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรเรามันจนไม่มีอาหารอันปานีตไปถวาย ท่านก็จะเลือกกินแต่ของดีๆสิมันไม่ได้ซื้อไปอย่างนี้ ทีนี้เมียก็เกิดฉลาดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง พี่ คนอย่างเราไม่ใช่คนอาภัพนะเรายังมีลูกสาวอย่างนี้ ลูกสาวคนเดียวลูกสาวโทนของเราเอาไปจำนอง เรามาเอาลูกสาวของเราไปจำนอง ไปจำนองแล้วจะมาทำอะไรมาทำบุญหรือเธอผัวถาม เมียบอกว่าเอามาซื้อเอามาซื้องัว เอามาซื้อโคนม มารีดนมมันทุกวันทำอาหารใส่นมคนอินเดียเขาชอบกินนมนะเท่าทุกวันนี้พระก็ชอบกินที่สุด พระพุทธเจ้าชวนพระมาปฏิบัติธรรมเนี่ยบอกว่าพรหมจรรย์นี้เหมือนบันมันดะ ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้เหมือนโคนเหมือนนมโค ปัญจโครสแห่งมันดะเธอจงมาประพฤติเถิด มันมีแนวแซบเกินโคนมในอินเดีย นมโคตั้งแต่รีดมาใหม่ๆนี้อร่อยมากเขาถือเขาถือมาก อาหารที่ปานีที่สุดคือนม น้ำนมของงัวของชาวอินเดียสมัยก่อนเอามาคลุกเอามาทำอาหารไปถวายพระพระจะฉันไม่เลือกเลยเมียก็เลยบอกผัวว่าเราไม่ใช่คนอาภัพนะเรามีลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาวเราถึงแม้จะไม่สวยก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เกินไปพี่เอาลูกสาวเราไปจำนองกับเศรษฐี จำนองไว้สัก ให้เวลาสักปีหนึ่งก็ได้หกเดือนก็ได้ เอาไปจำนองให้ลูกสาวได้เป็นทาสเป็นค่อยเป็นข้า เอาเงินมาพอได้ซื้องัวก็พอ เราหาเงินได้จึงไปถ่ายลูกสาวเรา เออจริงๆนะเธอนะเธอฉลาด ฉันเห็นด้วย เราไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยเอาลูกสาวไปจำนองไม่ใช่จำจำนองจำนำแบบดอกคำใต้นะ ก็เอาลูกสาวไปจำนองนู่นในเมือง ได้เงินมาสิบสองตำลึง จักบาทแหละสิบสองตำลึง สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบาท สี่บาทเป็นหนึ่งตำลึง ได้เงินมาหนึ่งตำลึงเอาลูกสาวไปจำนอง เพื่อจะมาทำบุญให้พระให้แม่ขาวพ่อขาวกิน แต่ถ้าพ่อขาวแม่ขาวไม่ไม่มีศีลมีธรรมไม่สงบเงียบไม่ดีไม่งามจักรับสิได้บุญจังได้อาตมาเขาว่าเราอยู่ ไปได้เงินมาสิบสองตำลึง ซื้องัวได้ตัวหนึ่งโคนน โคนมได้ตัวหนึ่งก็เอามารีดนมทุกวันทุกวัน ไปทำบุญพระกินดีปันยังบัดนี่ เมียก็บอกพี่เออเราได้บุญแล้วพระก็ฉันของเราดีพ่อขาวก็ฉันแม่ขาวก็ฉัน ดีดี ทีนี้ต่อมา อาจจะผัวไม่อย่างนั้นสิ นี่เธอ ฉันคิดถึงลูกสาว ลูกสาวของเรามันเป็นสาวเขาจะไม่ใช้เฉยๆอาจจะใช้ไปอย่างอื่นมากไปกว่านั้นก็ได้ฉันอยากจะไปถ่ายลูกสาวคืนมา ฉันจะลาเธอนะ พี่จะลาเธอไปรับจ้างในเมือง มันมีโรงหีบอ้อยอยู่สมัยนี้เรียกว่าโรงน้ำตาลฉันจะไปรับรับจ้างหีบอ้อย พอได้เงินสักสิบสองตำลึงจะเอามาถ่ายลูกสาว แต่ก่อนเขาหีบอ้อย เขาไม่มีเครื่องเครื่องมือเขาเอาคนนี่เป็นกำลังพานไปพานมาเนี่ยนะ แต่เวลาฉันไปหาเงินเนี่ย เธออย่าลืมไปจังหันไปทำบุญทุกวันนะเอาเอาเอาน้ำนมโคของเราเนี่ยอย่าทิ้งวัดทิ้งวาอย่าทิ้งพระเจ้าพระสงฆ์พ่อขาวแม่ขาวเนอะ เออไปเถิดพี่ ฉันจะดูแลให้อย่างดีฉันจะไม่ทอดทิ้งกองบุญของเราดอกผัวก็ไป ไปรับจ้างหกเดือน ได้เงินสิบสองตำลึง เดือนละสองตำลึง ครึ่งปีผมได้หกเดือนหกเดือนบ่ได้น้อยได้ ได้สิบสองตำลึงก็เดินเดินเดินกลับมาในป่าเจ้าเงินมาถ่ายลูกสาว บังเอิญ มีไปพบพระองค์นั้นแหละเมื่อกี้จำได้ไหม พระติสสะองค์นั้นแหละที่ปฏิบัติธรรมบ่เห็นอย่างพอเรือแมบก็บ่เห็นด้วยนะ ปฏิบัติธรรมทั้งพรรษานั่งสมาธิไม่เคยเห็นแม้แต่นิมิตที่เป็นโอภาสที่เป็นแสงสว่างเกิดมาสักแมบหนึ่งก็ไม่เคยเห็น อย่างพวกเราเนี่ยอาจจะเห็นหลายคนหลายองค์ เป็นยังสิบ่เห็นคอยเป็นโยมคอยก็ยังเคยเห็นอยู่คอยนั่งกันมองๆแม่ๆมาเนี่ย มันของง่ายๆเนี่ยมันเห็นง่ายอยู่ดอก พระติสสะองค์นี้แกไม่เคยเห็นเลยแกอาภัพขนาดนั้น แกก็เดินบุกป่าฝ่าดงดงใหญ่นั้นไป เพื่อจะไปกราบพระเจดีย์สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่มหาวิหารเมืองอนุราธบุรี แล้วจะได้เกิดกำลังใจและจะประพฤติธรรมให้ถึงที่สุดพอเดินไปเดินไปก็มาเจอกับพ่อ พ่อของลูกสาวนี่ได้เงินมาสิบสองตำลึง จะมาถ่ายลูกสาว ก็พอดีมาเห็นพระดีใจที่สุดว่าอุ้ยเรามีบุญมากเลยสิบ หกเดือนนี่มีแต่รับจ้างก้มหน้าก้มตาทำงาน ทำงานเอาเงินสิบสองตำลึง วันนี้มาเห็นพระดีใจเหลือเกินเป็นบุญของเราวิ่งตามหลังพระพระคุณเจ้าจะไปไหน อาตมาจะไปที่มหาวิหารอนุราธบุรีถ้าอย่างนั้นเราไปเส้นทางเดียวกัน ก็ไปด้วยกันคิดว่าเอ๊ะเวลานี้เป็นเวลากลางวัน ในป่านี้ไม่มีบ้านคน พระท่านจะได้ฉันอะไรเนาะเราจึงจะจะมีอะไรมาทำบุญให้พระ นานแล้วหกเดือนเนี่ยเราไม่ได้ทำบุญ ก็เลยเรียบเรียบเคียงเคียงถามพระคุณเจ้า เดินทางมานี้กี่วันแล้ว อาตมาเดินทางมาในป่านี้ป่าใหญ่ๆนี้มหา มหาวนานี้ในป่าใหญ่นี้ สองวันแล้ว สองวัน สามเข้าวันนี้แล้ว ท่านได้ฉันที่ไหน พระท่านก็บอกว่าเจริญพรโยมเบ้อเจริญพรมันไม่มีบ้านคนที่นี่อาตมาไม่ได้ฉันมาสองวันวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว ชายคนนี้ก็เลยคิดว่าเราจะได้บุญแต่จะเอาอะไรมาทำบุญเนาะพระไม่ได้ฉันเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำ ไม่มีบ้านไม่มีตลาดเงินสิบสองตำลึงเราก็มีอยู่ไม่มีความหมายอะไรเลย ก็เลยเดินกันไปนึกสงสารพระ มองเห็นหน้าพระนั้นเหมือนกับลูกชายในความรู้สึกของท่าน ของของชายพ่อพ่อคนตัดฟืน เหมือนกับลูกชายมีความรักจับจับใจ สักพักหนึ่งมีคนชาวป่าคนหนึ่ง คนพระองค์นี้ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์เพราะได้กินข้าวของชายคนนี้ ระลึกถึงคุณค่าข้าวของเขาเหมือนพวกเรามาอดข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมง ได้กินข้าวกินปลาแต่ละคำจากญาติโยมนึกถึงบุญคุณของเขาและตั้งใจประพฤติปฏิบัติในที่ดีที่งาม อาจจะบรรลุธรรมที่สูงส่งก็ได้พระอรหันต์องค์นี้ได้เป็นพระอรหันต์เพราะข้าวของชายคนนี้ เพราะอะไรชายคนนี้กำลังจะหาหาหาข้าวเพื่อถวายพระ อยู่ในป่าก็พอดีมีคนชาวป่า ถือห่อข้าวมาจะมาตัดไม้ในป่าก็ดีใจก็ไปถามนี่นี่คุณคุณคุณอะไรของคุณนั่นห่อเข่าว่าจันห่อข้าวมากินในป่า ขายไหม ผมจะซื้อขายไหมหนึ่งตำลึงจริงๆแล้วห่อข้าวน่ะมันไม่ถึงดอก มันเพียงแค่ ครึ่งบาทเขาก็ขายแล้วนี่ไปให้ตั้งหนึ่งตำลึง แต่ไอ้ชายคนนั้นก็เกิดความโลภขึ้นมาอีกไอ้คนนี้มันหิวมาจากไหนอาจจะมาซื้อข้าวแล้วตั้งหนึ่งตำลึงเราจะโกงราคาให้มันสูงที่สุดได้โอกาสดีแล้วน้ำครึ่งรีบตักว่าอย่างนี้ไม่ขาย จะซื้อไปทำไมฉันจะเอามากินในป่าฉันจะมาหาตัดไม้ในป่า ขายให้ผมเถอะจะขายเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขาย พูดแล้วด้วยความศรัทธามีมากก็เลยยื่นยื่นเงินสิบสองตำลึงอยู่ในในห่อเอาเอาไปหมดซะเอามาแลกห่อข้าวเนี่ยหลาย ทั้งหมดนี้มันมันมีเท่าไหร่คนนั้นถาม จำได้ว่าทั้งหมดนี้มีสิบสองตำลึงไป ชายคนนั้นบอกว่ามึงเกิดมาทำงานจนตายก็ไม่ได้ดอกสิบสองตำลึงในขายห่อข้าวห่อเดียวก็เลยตกลงขาย เอาเอาไป ขายสิบสองตำลึงมันโกงราคามาก ความจริงตำลึงหนึ่งมันซื้อข้าวได้ตั้งสิบห่อนู่น อันนี้ต้องซื้อตั้งสิบสองตำลึงด้วยศรัทธา ซื้อได้แล้วก็วิ่งตามหลังพระ ก่อนที่จะซื้อเนี่ยกากาพระลงกลางดินนิมนต์พระคุณเจ้าเดินไปก่อนนะเพราะมีธุระจะคุยกับชายคนนี้ เขาไม่ไม่อยากให้พระได้ยินด้วย พระท่านก็เดินไปเลยไปรอผมที่โน่นนะจะสักพักหนึ่งผมจะตามไปผมมีธุระคุยกับชายคนนี้ คือจะคุยซื้อห่อข้าว พอซื้อได้สิบสองตำลึงได้ข้าวแล้วก็วิ่งแจ้นตามพระไป ก็ไปกราบพระก็ไปถวายเพล พระคุณเจ้าไม่ได้ฉันมาสองวันครึ่งแล้วนิมนต์ฉันเถิด ผมได้ห่อข้าวมาแล้ว คนนี้ก็เลยพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็เลยแบ่งอาหารให้คืน พระติสสะเนี่ยโยมแบ่งกันคนละครึ่งเถอะ อาตมาจะฉันครึ่งหนึ่งโยมฉันกินไปครึ่งหนึ่ง โยมก็คงจะไม่มีอะไรจะกิน ชายคนนั้นก็บอกว่าพระคุณเจ้า อย่าได้อนุเคราะห์ผมในชาตินี้เลยผมยากจนมาพอแล้ว จงอนุเคราะห์ผมในชาติหน้าเถิดนิมนต์ท่านฉันจนอิ่มมันเหลือผมจะฉันด้วยว่าอย่างนี้ ผมจะกินด้วยพระท่านก็ตั้งใจฉันแล้วก็คิด ฉันเลยไปคิดเหมือนพวกเราฉันในวันนี้คิดไหม ข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวของแม่ใหญ่น้อยของแม่ใหญ่บานเย็นแม่ พ่อใหญ่สุชาติที่เอาเอาเงินมาถวายไว้นี่แม่ใหญ่น้อยหมื่นหนึ่ง แม่ใหญ่บานเย็นห้าพัน และคนคนคนอื่นอีกรวมกันมาเป็นอาหารให้เราเลยเราคิดไหม พระติสสะท่านคิดว่าอืม เขาเองได้เงินมาจากไหนก็เลยถามว่าท่านได้เงินมาจากไหนมาซื้อห่อข้าวตั้งสิบสองตำลึง ไปรับจ้างมาหกหกเดือน จะมาถ่ายลูกสาวเล่าเรื่องให้ฟังจนเข้าใจหมดก็เลยนึกขึ้นมาได้ ตั้งหกเดือนกว่าจะได้เงินสิบสองตำลึง ลูกสาวจะเอาไปถ่ายไถ่ก็ไม่ได้ถ่ายต้องมาถ่ายห่อข้าว มาให้เราฉัน ทำอย่างไรหนอคนคนนี้จะได้บุญจากเรา แม้เราเองก็ไม่มีคุณธรรมอะไรเลย แมบเดียวก็เคยไม่เคยมีเลยฟ้าแลบสักแป๊บเดียวก็ไม่เคยมีนั่งสมาธิมาสามเดือนก็ไม่เคยมีนิมิตอะไรเอาเถิด หลังจากเรากินข้าวของคนคนนี้แล้ว เราจะให้เขาได้ได้ทำบุญแก่พระอรหันต์ คือตอนนี้เรายังไม่เป็นพระอรหันต์เรากินข้าวนี้เราจะทำความเพียรจนตาย ถ้าไม่ตายขอให้เราได้เป็นพระอรหันต์ขอให้คนนี้ได้ทานแก่พระอรหันต์ตอนนี้ยังเป็น เป็นพระอรมุนอยู่กับพระเจ้าเราเดี๋ยวนี้ยังเป็น <laughs> ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ก็เลยกินข้าว เสร็จแล้วก็เดินทางไปถึงเมือง อนุราธบุรีไปถึงมหาวิหาร ไปกราบเจ้าอาวาสขอพักไปกราบพระเจดีย์กราบพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้ว เอาให้จบสบอนอหน่อยหนึ่งเนาะ สร้างเพิ่นสันเขาแล้วเฮาก็สิได้เลิกกัน พักผ่อนจังหน่อย ไปกราบแล้วก็ ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสมหาวิหาร ขอที่เสนาสนะอันสงัดอยู่ในป่าก็ไปนั่งทำความเพียรอธิษฐานใจเอาเถิด ข้าวทุกทุกเม็ด ข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวเส้นใดก็ตาม ที่ชายคนยากรับจ้างตัดฟืน ขายลูกสาวไปรับจ้างหีบอ้อยเอาเงินมาถ่ายลูกสาวมาซื้อห่อข้าวสิบสองตำลึงกับเรา มามาถวายให้เรา เราได้กินแล้วขอเวลาที่มีอยู่ของชีวิตกำลังที่มีอยู่ชื่อว่าเป็นกำลังของชายคนนั้น ชีวิตนี้ชายคนนั้นมีหุ้นส่วนในชีวิตของเรา เราขอให้ชีวิตนี้จงมีคุณมีค่าการประพฤติธรรมจงก้าวหน้าขอให้การให้ทานของเขาจงเป็นอรหันตทานจงเป็นอริยทาน ให้เราได้เป็นพระอริยบุคคลให้เราเป็นพระอรหันตบุคคลให้เขาได้บุญมากๆถ้าเขาไม่ได้อย่างนั้นเราขออย่าให้มีชีวิตในโลกนี้เลย ท่านก็ทำความเพียรไป เช้ามาถึงเวลาตีระฆังไปบิณฑบาตท่านไม่ไป ไม่กินอาหารผู้ใดจากนี้ถ้ายังไม่ไม่บรรลุธรรมขอให้อาหารในท้องนี้เป็นอาหารของอริยชน จากคนขายตัดฟืน เจ็ดวันไม่ไปบิณฑบาตไม่กินนั่งทำความเพียรอย่างเดียว ปรากฏว่าบารมีของท่านสุกงอมพอดี จิตใจก็เลยก้าวหน้าผ่าน โสตปริยโสต โสดาโสดาอาปันนมัคคยานผ่านสกทาคามิมัคคยานผ่าน อนาคามิมัคคยานสุดท้ายก็มาถึงฟ้าผ่าวชิรูปมาธรรมมาตึ้ง บรรลุ ถึงอรหันตมัคคยาน ท่านเป็นพระอรหันต์ได้เลย ข้าวก็ไม่กินเจ็ดวัน เมื่อเป็นพระอรหันต์เสร็จคืนนั้นไปตีระฆัง ตีระฆังปลุกพระในวัดมหาวิหารมาทั้งหมด พระไม่รู้อิโนอีเนและฆังตีกลางคืนก็พากันมาหมดมันเกิดเรื่องอะไรมาถึงท่านประคม คุมผ้าดีๆแล้วท่านก็กราบพระทั้งหมด พระเดียงสงฆ์ข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญทั้งหลายความพรั่งพร้อมมาถึงแล้วที่ท่านมาประชุมกันระฆังดังขึ้นไม่มีเรื่องอะไรดอกไม่เป็นกิจของสงฆ์เป็นกิจของพระธรรมวินัย บัดนี้ผมอยากจะบอกกับหมู่สงฆ์ทั้งหลายขอโอกาสถ้าท่านยังสงสัยมรรคผลนิพพานมีจริงหรือไม่มรรคเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไร นิพพานเป็นยังไงท่านท่านถามผมซะ พระก็เลยเข้าใจทันทีเลยว่า ท่านคนนี้น่าจะต้องเป็นพระอรหันต์แต่ว่า ท่านไม่ได้ฉันข้าวมาเจ็ดวันแล้วเราจะไม่ถาม ก็เลยบอกท่านผู้เจริญ อะไรทำให้ท่านเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยเล่าเรื่องว่ากินข้าว ของคนจนสิบสองตำลึงที่เขาไปรับจ้างมาหกเดือนเอาเงินมาถ่ายลูกสาวแล้วมาซื้อห่อข้าวให้ผมฉันผมคิดว่าถ้าผมมีชีวิตอยู่ผมจะเอา เอาชีวิตนี้เป็นเป็นการถ่ายถ่ายบุญของเขาให้เขาได้รับบุญมากๆอันนี้เองเป็นสาเหตุให้ผมเกิดสังเวชในการประพฤติธรรมไม่ย่อท้อ บัดนี้ผมไม่มีความสงสัยผู้ใดสงสัยไม่มีใครสงสัย แล้วก็ก็ลากันไปแล้วท่านก็ตายในคืนนั้น ทำไมต้องตายเพราะบารมีของท่านอธิษฐานมาถึงจุดนั้น มาถึงจุดนี้จะถึงจุดไคลแม็กซ์อีกอันหนึ่งพี่น้องญาติโยมตั้งใจฟังหน่อยหนึ่งอย่าเพิ่งรำคาญ ถ้าพระอรหันต์มีจริง ฟังให้ดีนะ ในประเทศไทยนี้ ในประเทศไทยนี้ ในแผ่นดินนี้ ในโลกนี้ มันมีพิเศษอย่างหนึ่งพระอรหันต์พิเศษแปลว่าแปลกพวก คือเวลาท่านจะตาย พระอรหันต์เนี่ยท่านจะอธิษฐาน อรหันตอธิษฐานจะมีอะไรแปลกๆ